เริ่มเหนื่อยละแนะนำไม่หมดสักทีว่ะสั่งอะไรเยอะแยะ เวลากินกุ้งแบบกุ้งทอดเกลือเขาต้องแบบเอาน้ำน้ำน้ำมันของกุ้งเนี่ยมาราดข้าวด้วยแกเอ้ยตัวอ้วนเลยเนี่ยแล้วถามว่ากินไหมกินพลาดไหมไม่เคยพลาด สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ Channel เกียร์แซบนะจ๊ะ
เกี๊ยะแซ่บ
วันนี้พี่เกียร์อยู่แถวๆซอยเรวดีเจ็ดสิบเลยมานิดนึงเลยมานิดนึงอะไรเงี้ยอ๋ออยู่ตรงข้ามซอยเรวดีเจ็ดสิบเก้าเลยร้านนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบคู่ควรจะต้องมากินเป็นร้านที่มีบุคคลในตำนานเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วก็สร้างสรรค์เมนูอาหารด้วยและร้านนี้ชื่อร้านแม่ช้อยดอยหลวงคุณป่ะใช่แล้วและร้านนี้คือร้านของแม่ช้อยนางรำอาสันติเสวตวิมลนั่นเองเลยอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมเพราะที่นี่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารไทยที่อร่อยแล้วมีเป็นร้านอาหารแบบแนวอาหารจีนโบราณผสมผสมด้วยมีคนบอกพี่เกียวว่าเอ้ยอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยแล้วเผอิญว่าตอนที่ไปถ่ายรายการช้อนทองคำอ่ะเจออาสันติแล้วเผอิญเจอเจอเจอแฟนอาสันติแล้วเขาก็เล่าว่าเอ้ยเขาเปิดร้านอยู่ตรงนี้แล้วก็โอ้ตายแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอาสันติเปิดร้านอาหารแล้วคือเราเคยได้ยินชื่อแต่เราไม่รู้ของอาสันติตอนแรกแต่ว่าคุ้นอยู่ว่าแม่ช้อยก็คือแบบเอ๊ะมีความเหมือนแม่ช้อยนางรำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนี่นี่ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ก็มีนี่นี่นี่เนี่ยแล้วบรรยากาศดีเธอเนี่ยเขาจะมีเนี่ยเข้าไปจอดรถข้างในได้แล้วเนี่ยแบบเปิดพิสดารอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปมีลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านอาหารก็มีอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยเดี๋ยวเราก็ไปกินกันกับแม่ช้อยดอยหลวงร้านของอาสันติเสวตวิมลไปไปเข้าไปในร้านกันดีกว่า เธอจริงฉันก็เพิ่งรู้ว่าอาสันติอะมีร้านอาหารมาประมาณสิบห้าปีแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นภรรยาพี่ยี่หวาเนอะก็คือตรงนี้คือบริเวณบ้านเขาเลยแล้วเขาก็คือออกมาแบบว่าเปิดร้านอาหารอยู่หน้าบ้านตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บรรยากาศดีร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไปกินข้าวมาอีกร้านหนึ่งเหมือนกันแล้วเจ้าของร้านก็บอกเกียเกียเกียต้องสั่งอันนี้นะเกียต้องสั่งอันนั้นนะซึ่งแบบว่าทุกคนรู้จักหมดเลยเว้ยในละแวกนี้ฉันไม่รู้จักอยู่คนเดียวแต่ว่าวันนี้ได้มาพิสูจน์แล้วว่าคู่ควรมากเพราะว่าคุณอาสันติทุกคนรู้คือเปิดพิสดารทุกคนรู้คือแม่ช้อยนางรำนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเด็ดแน่นอนเพราะถ้าไม่เด็ดอาแกไม่ปล่อยมาง่ายๆอยู่แล้วไงเสียชื่อแกอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราสั่งอาหารข้าวเก้าเมนูเบาๆเลขมงคลแต่ว่าเราสั่งข้าวอีกหนึ่งเมนูเป็นสิบงั้นสั่งนี้เลยมัสมั่นเนื้ออันนี้เลยที่คนบอกว่าต้องสั่งมัสมั่นเนื้อสองร้อยแปดสิบนะยำเย็นตาโฟทรงเครื่องสองร้อยมะเขือยาวผัดปลาเค็มยูนนานอันนี้ไม่เคยกินหนึ่งร้อยแปดสิบแกงฮังเลสอง องร้อย ไก่ทอดซินเกียง หนึ่งร้อยแปดสิบ กระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้าวหยกก็มียูนนานนะ สามร้อย เอาเป็นแบบทะเลบ้าง กุ้งคั่วเกลือนะ เป็นกุ้งแชบ๊วยด้วยเลยแพงนิดนึง ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ แกงป่าเนื้อเขาบอกว่าแกงป่าเขาเอามาจากจังหวัดตราดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องแกงแบบอย่างดี และสุดท้ายก็คือสั่งเป็นข้าว พี่เขาบอกว่าข้าวผัดกระเทียมดอกเกลือ เฮ้ย เราก็เลยแบบ เฮ้ย ข้าวผัดกระเทียมดอกเกลือไม่เคยได้ยิน อยากชิมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าเมนูอาหารคาวกับอีกหนึ่งเมนูข้าวเป็น สิบ อย่าง อ้อเมื่อกี้ข้าวผัดกระเทียมดอกเกลือคือ แปดสิบ บาท เบาๆเธอ ฉันเคยสั่งน้อยที่ไหน ไม่เคย เพราะว่ามีพึ่งอยู่กลัวอะไร ใช่ไหม พึ่งบอกว่ากลัวบ้างก็ได้พี่ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันว่าอาหารน่ากินขนาดไหน อลังการงานสร้างแน่นอน มันบ้าบอที่สุดเลยอะ ฉันไม่คิดว่าพอชั่นอาหารจะจานใหญ่ขนาดเนี้ย คือที่เนี่ยอาหารจานใหญ่ จานใหญ่แบบจานใหญ่มากเลยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้คุยกับพี่หวาใช่ป่ะ เป็นแฟนคุณอาสันติใช่ป่ะ คือแกบอกว่าทุกเมนูที่เนี่ยต้องผ่านมือพี่หวาเท่านั้นถึงจะออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ละเมนูกว่าจะคิดออกมาได้ ไม่ใช่พี่หวาแกแบบว่าคิดเมนูแล้วก็คือทำออกมาขายได้เลยนะ ต้องผ่านฝีปากคุณอาสันติก่อน ถ้าคุณอาไม่ approve ห้ามขายจ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแม่ช้อยดอยหลวงแกต้องแบบว่ามีคุณภาพและรสชาติที่ดีประมาณหนึ่ง ไม่งั้นคือพวกแกจะไม่ได้กิน แต่ถามว่าราคาแบบร้อยกว่า สองร้อยกว่าหรือสามร้อยอะไม่แพงนะ คือแบบจานจานเป้งมาก เป้งแบบตกใจอะมาที่จานข้าวจานเดียวของโต๊ะนี้ก่อน เพราะตอนแรกจะสั่งข้าวเปล่า แล้วเขาบอกโอ๊ยคนสั่งเยอะเป็นข้าวผัดกระเทียมดอกเกลือ แล้วนี่แปดสิบบาท คือเขาบอกว่าเป็นข้าวผัดแบบธรรมดาธรรมดาเลย แต่คนติดใจมากนี่เป็นข้าวผัดแบบข้าวผัดกระเทียมนะ มันจะมีกระเทียมอยู่เห็นปะแล้วมีดอกเกลือเนี่ย เห็นป่ะ น่ากิน หอมหอมหอมแบบข้าวผัดกระเทียมเลย เดี๋ยวต้องลองชิม อันนี้คือไก่ทอดซินเกียง ซึ่งเหมือนมีเขามีเครื่องจิ้มสามอย่าง ตรงกลางอ่ะรู้สึกเหมือนจะเป็นเครื่องเทศ แต่ไม่รู้อะไรเดี๋ยวต้องชิม อันนี้ที่สั่งมาเพราะอะไร สั่งมาเพราะว่า อ๋อ เราไม่เคยได้ยินชื่อ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเธอก็จะบอกว่า พี่เกียร์สั่งอะไรแต่เดิมๆ เดิมๆ บ้าบอ นี่ฉันฉันสั่งไก่ทอดซินเกียงแล้วนะ ไม่เดิมแล้วนะ คือต้องมานั่งชิมรสว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูแกงฮังเล ชามใหญ่มาก แล้วก็คือไม่สามารถนั่งตักได้ ฉันต้องยืนโกรธเลยนี่ ควักให้ดูมา นี่คือแกงฮังเลเธอ เธอเอาที่ไหนมาแบบน้อยก่อน กินกี่วันหมด และเรียกน้ำย่อยอีกอย่างหนึ่งขอยืนเลยนะ เพราะว่านั่งไปก็ไม่สามารถที่จะ <laughs> ยกอะไรได้เลย อันนี้เป็นยำเย็นตาโฟทรงเครื่องเธอแล้วดูกุ้ง <laughs> จานใหญ่จริงๆ เนี่ยเธอดูดิเห็นป่ะ น่ากินป่ะ น่ากินมาก เครื่องทะเลแล้วดูกุ้งไซกุ้ง นี่คือยกไปกลืนน้ำลายไป เมื่อกี้ได้ยินเสียงว่าพึ่งมาที่มัสมั่นเนื้อ อันเนี้ยมีคนแนะนำเลยบอกพี่เกียจานเนี้ยต้องสั่ง จานมัสมั่นเนื้อก็ต้องสั่งบอกมัสมั่นดีมาก แล้วเขากินคู่กับขนมปังกับอาจารย์อย่างนี้ แต่มาดูมัสมั่นเนื้อข้างในนี่ มาดูมัสมั่นเนื้อข้างในนี่ นี่ดูดิ โอ้โห เธอ ฉันเป็นคนชอบมันนะดูดิเห็นป่ะ แล้วคือมาเป็นหัวเลยอะแล้วดูเนื้อ ถามว่าเอาที่ไหนมา มาแพงก่อน ใส่เนื้อขนาดนี้เนี่ย แล้วชิ้นไม่ได้เล็กเลยเนี่ย ดูชิ้นอย่างเงี้ย ประมาณหกชิ้นเจ็ดชิ้นได้นะ และนี่ก็คือเป็นกระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่า อุ้ยอุ้ยนี่เขาจะสับแบบมาละเอียดเลยนะ แล้วเป็นกระดูกอ่อนแบบเคี้ยวกรุบกรุบตอนแรกเข้าใจว่าเป็นชิ้นๆ ตอนที่สั่งอะไม่รู้ คิดว่าเป็นแบบกระดูกแทะๆไม่สับมาอย่างนี้เลยจ้ะแล้วก็จะเป็นเนี่ยกระดูกอ่อนอย่างเงี้ย มันจะกรุบกรุบแล้วเขาบอกเวลากินนะ ให้เอาใบยี่หร่าสดเนี่ยห่อแล้วกินส่วนพวกผักพวก อันนี้คืออะไรนะขมิ้นปะขมิ้นขาว ขมิ้นขาวใช่ไหมครับ ขมิ้นขาวเนี่ยให้กินแกล้มกับแตงกวากับกระเทียมเลยอย่างนี้ คือที่เนี่ยอย่างที่บอกเขาจะเป็นแนวอาหารไทยผสมกับอาหารจีนโบราณ เป็นจีนแบบจีนหลายสัญชาติด้วย มาที่แกงป่าดูดิ อาหารจีนแล้วก็มาอาหารไทยต่อเนาะ นี่ก็คือแกงป่าเนื้อ เพราะเป็นแกงป่าที่พี่เขาบอกว่าโลละครึ่งพัน เครื่องแกงโลละครึ่งพัน มาจากจังหวัดตราด เนื้อดูเด้งๆ น้ำคลุกคลิก ดูดีมากอะ เริ่มเหนื่อยละ แนะนำไม่หมดสักทีว่ะ สั่งอะไรเยอะแยะ นี่เขาหยกยุนนาน จริงๆ ฉันชอบผักอย่างนี้รู้ป่ะ มันมีเสน่ห์กับอีผักเนี้ยมาต้องกินนะไม่ได้กินแต่สามชั้นนะ เนี่ยไอผักเนี่ยผักกาดแห้ง แล้วก็ต่อด้วยอะไรยังไม่แนะนำวังเนี้ย อันนี้มะเขือผัดราดปลาเค็มยุนนาน เธอเป็นคนชอบกินมะเขือมาก แต่นี่คือก็จะเป็นแบบผัดพริกๆนะ เนี่ยเป็นเหมือนแบบปลาเค็มผัดกับพริกอะพริกแห้งสักอย่างอะแล้วก็เป็นมะเขือใช่ ยกขึ้นมานี่คือรู้เลยว่าปลาเค็มไม่ต้องบอกสัญชาติเลยวางปุ๊บอ่ะปลาเค็ม เพราะว่ากลิ่นปลาเค็มชัดมากแล้วหอมมาก สุดท้ายคือกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งแชบวย เพราะฉะนั้นราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะกุ้งแชบวยมันแพงเธอ แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความแบบสดกรอบเด้ง อันนี้ทอดเกลือ บางทีเราจะเจอกุ้งแม่น้ำใช่ป่ะ ชอบกุ้งอย่างนี้มากกว่า เป็นคนไม่ชอบกินกุ้งแม่น้ำแบบใหญ่ๆเท่าเพราะรู้สึกว่าเนื้อมันกระด้างไงกุ้งไซส์เล็กอะพวกกุ้งอย่างเงี้ย เนื้อมันเด้ง เนื้อมันกรุบ เนื้อมันกรอบ เริ่มกินดีไหมเริ่มกินดีแต่ฉันจะนั่งก่อน <laughs> มาเริ่มที่ข้าวก่อนไหมมา แต่อันนี้คือกินข้าวผัดกระเทียมเลยนะ แต่เรามาชิมรสแต่น่าจะแบบเค็มนัวๆไหมเดานะ เพราะว่าเขาใช้ดอกเกลือผัด เราตักข้าวช้อนใหญ่ด้วย
ขอช้อนเดียวขอช้อนเดียว
เต็ม ขอช้อนเดียวแต่ช้อนใหญ่ด้วย อีกช้อนหนึ่งก็ได้อีกนิดนึง ขอแตงกวาขอขอแกล้มแตงกวาก่อน เป็นข้าวผัดไข่แบบผัดกระเทียมนะ แต่นึกไม่ออกว่าพอผัดกับดอกเกลือแล้วจะเป็นยังไง อืม ข้าวหอมกลิ่นกระทะ ข้าวมีความหนึบเด้ง ข้าวไม่นิ่มเละ ชอบข้าวอย่างนี้ และอย่างหนึ่งคือความเค็มมันเค็มนัว เค็มแบบไม่เค็มโดดอะเค็มแบบผู้ดีอะนึกออกว่าเค็มแบบผู้ดี หอมกลิ่นกระเทียมเหมือนข้าวผัดกระเทียม แต่มันมีความเค็มแบบโดดมานิดเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ละมุน เค็มแบบละมุน ใช่ใช่ อืม เออข้าวกินเปล่าๆก็อร่อยนะ กินเปล่าๆก็อร่อยดีนะ เรามาต่อที่อะไรดี แทะไก่มะ ไก่แบบแทะเปล่าๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม นี่คือไก่ทอดซินเกียงเธอ น่าจะเป็นปีกไก่ปะ นี่ อืม แทะเลยนะ อืม เอาจริงๆนะ ฉันว่าไก่ทอดอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอะฉันขอจิ้มน้ำจิ้มก่อนได้ไหมฉันอยากรู้น้ำจิ้มแต่ละอย่างเป็นยังไง ดีไม่ดีจะรู้สึกว่าแค่อย่างเงี้ยพอแล้ว เพราะหลังๆอะหลังจากป่วยอะเป็นคนไม่ค่อยจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้น่าจะเป็นมายองเนสผสมอะไรสักอย่างปะ เหมือนผสมมัสตาร์ดปะมันจะมีความฉุนๆเบาๆ มันไม่ได้ไม่ได้เผ็ดนะ แต่มันมัสตาร์ดเปรี้ยวๆหวานๆมันๆ แต่มันจะมีความฉุนๆเบาๆ แต่มันไม่ได้แบบฉุนกินไหมฉุนแบบหอมๆอะไม่แน่ใจว่ามัสตาร์ดไหมเดานะเดา มาที่ไอตัวนี้ไอตัวนี้อะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นเครื่องเทศอะ เหมือนผงกะหรี่กับน้ำส้มสายชูสักอย่างหนึ่งจับได้สองอย่าง แต่ถ้าถามว่าฉันฉันชอบแบบไหนนะ ฉันชอบอีอีอีมายองเนสอะ พอรู้สึกว่ามันมีความแบบมีความฝรั่งเบาๆ มีความฝรั่งฝรั่งเบาๆ อืมครับอีกจิ้มอันนี้ แต่จริงไก่อะถ้าเด็กๆมาไม่จิ้มอะไรอะก็อร่อยแล้วนะ เชื่อไหมเนี่ยว่าอร่อย อืม เดี๋ยวเสียดายแป๊บนึง ไก่เนี่ยอร่อย มาต่อที่เรียกน้ำย่อยอีกจานหนึ่ง นอกจากของกินเล่นแล้วใช่ไหมเรามาที่ยำเย็นตาโฟ หมึกกรอบกับลูกชิ้นแล้วก็ขอผักบุ้งนิดนึง อืม จัดจ้าน เปรี้ยวนำมาก่อนเลย มันเผ็ดลอยๆตามนะ หวานปลายๆ อันเนี้ยคนสายแบบชอบกินยำจัดจ้านนะ แกต้องสั่งว่ะ เพราะฉะนั้นว่าคำแรกที่ฉันกินมันมีความเปรี้ยวนำมาก่อนเว้ย แล้วคือเผ็ดสำหรับฉันกำลังดี คือเผ็ดกำลังอร่อย แล้วคือไม่ได้หวานตามมากนะ หวานจางๆ คนไม่กินติดหวานฉันว่าน่าจะชอบ แล้วคือดูสิตักใหญ่เลยอะเฮ้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้คือเรียกน้ำย่อยเลยอะ มาต่อกันที่นี่เลยมะเขือผัดปลาเค็มยูนาน เนี่ยฉันอยากรู้มันจะเผ็ดไหมเนี่ยเห็นป่ะ นี่ขอข้าวนิดนึงนะกลัวเผ็ด เป็นปลาเค็มที่แบบไม่ได้แบบเค็มเวอร์แล้วพริกอ่ะมันเหมือนพริกแห้งเผ็ดหอมๆอ่ะไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดแสบปากอ่ะแต่เผ็ดไหมก็เผ็ดแบบเผ็ดสบายๆกินได้อยู่นะเผ็ดแบบพริกแห้งอ่ะแต่ปลาเค็มฉันว่าปลาเค็มเขาดีนะปลาเค็มคือ มันไม่เค็มเวอร์อ่ะมันกินได้อ่ะมันมันมันนัวปลาเค็มมันนัวตอนแรกเข้าใจว่าจะเค็มนี่คือตักปลาเค็มราดละ จานนี้สั่งกลับบ้านให้แม่ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มเดี๋ยวสั่งกลับบ้านให้แม่แม่ต้องชอบปลาเค็มจานนี้ เห็นพริกนะแต่ไม่เผ็ดมันมันหอมแล้วกินกับมะเขือคือเข้ากันเลยอ่ะแห้งๆแล้วไม่มันไม่เยิ้มด้วยเอาจริงน้ำมันไม่แฉะไม่แฉะล้นชามเลยมาต่อกันที่แกงฮังเล อืมเอาจริงว่า ร้านนี้นอกจากพอชั่นใหญ่นอกจากจะคำว่าอร่อยใช้ได้เกือบทุกจานแล้วอะมันมีความเข้มข้นแต่นัวเกือบทุกจานเลยแล้วหมูเปื่อยมากเครื่องแกงแบบอวนอยู่ในปากเลยอะเครื่องแกงดีมากอะคือแบบว่าอืมอืมเหมาะสมกับการพาแม่มานั่งกินเหมาะสมกับการซื้อกลับบ้านฝากแม่เรามาที่เรียกว่าอะไรนะกระดูกหมูอ่อนกระดูกอ่อนหมูผัดใบยี่หร่าเขาบอกให้กินใบยี่หร่าสดด้วย นี่ ใบยี่หร่า อืม ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะฉุนไม่ฉุนถ้าเกิดคนไม่ชอบกินพวกผักสดนะกินอีกเนี่ยเปล่าๆก็อร่อยมันจะมีความแบบหอมเครื่องแกงมีความกรุบๆของกระดูกหมูอ่อนมีความเผ็ดของเครื่องแกงค่อนข้างชัดแล้วก็เค็มนัวๆเค็มแบบไม่ไม่เวอร์วังอ่ะแบบกินเปล่าๆก็ได้กินคลุกข้าวก็อร่อย แต่ฉันชอบนะอันนี้นอกรอบละใบยี่หร่ากินก็เพลินดีนะมาที่มัสมั่นเนื้อขอกินกับขนมปัง <laughs> คือคือเนี่ยคือกำลังนั่งหัวเราะตัวเองคือหยิบขนมปังมาแล้วถ้าเป็นร้านอื่นคือละเอาเนื้อวางบนขนมปังถามว่าอีเนื้อชิ้นเนี้ยฉันวางขนมปังยังไงก่อนเนี่ยขนมปังชิ้นเท่านี้ต้องหั่นว่ะไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเอาเข้าเข้าจานก่อน พอตักขึ้นมาเสร็จกุ้มใจอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวฉันเอานี้เสร็จแล้วขนมปังแล้วอาจารย์ตามด้วยเอาให้มันครบทุกอย่างเลยอ่ะมาอาจารย์มาใกล้ๆโต๊ะก็ใหญ่อ่อนก็เยอะมากินเนื้อก่อนนะมัสมั่นเนื้อแล้วเกิดใครไม่กินเนื้อเขามีมัสมั่นไก่อ่ะ ตัวเนื้อมีความเปื่อยไม่ไม่ได้เปื่อยยุ่ยเปื่อยให้เคี้ยวหนึบๆแต่ข้อดีคือว่าอีน้ำมัสมั่นอร่อยมาก เอาอาจารย์นะวางบนขนมปังนะน้ำมัสมั่นราดชุ่มๆแล้วเนื้อตามจะต้องกินอย่างนี้เลย อืมเนื้อมีความเปื่อย มีความหนึบ ไม่ได้เปื่อยนิ่ม มาต่อกันที่เขาหยก วันนี้ก่อนสั่งถาม ถาม ถามพี่ยี่หว่าว่า พี่จ๊ะ สามชั้นวันนี้มันไหมจ๊ะ พี่เขาบอกไม่ค่อยมัน อ่ะ ไม่มันมาเลยจ้ะ สามชั้นไม่ต้องมัน เพราะชั้นมันพอแล้ว <laughs> มา อันนี้เขาต้องกินกับน้ำมันพริก ซึ่งเป็นพริกผัดกับน้ำมันงาเว้ย รสนัวดี อร่อย แล้วกินกับไอ้เนี้ยเข้ากันเข้ากัน เนี่ยไอ้พริกเนี่ยพริกน้ำมันเนี่ย อืมพริกขึ้นจมูกเลย แต่กี้ใส่เยอะไปหน่อย นุ่ม แล้วตัวหนังหนึบมันละลาย มาที่นี่มา กุ้ง กุ้งทอดเกลือ เวลากินกุ้งแบบกุ้งทอดเกลือ เขาต้องแบบเอาน้ำ น้ำ น้ำมันของกุ้งเนี่ย มาราดข้าวด้วย แกเอ้ย ตัวอ้วนเลยเนี่ย เราถามว่ากินไหม กิน พลาดไหม ไม่เคยพลาด ขอชิมน้ำมันเปล่าๆได้ปะ <laughs> ไม่ ก่อนที่จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไง เราก็ต้องชิมทุกอย่างก่อน อุ้ยไม่ได้เค็ม หอมกลิ่นกุ้ง นัว เอาจริงถ้าคลุกข้าวคืออร่อยนะ มันเหมือนไม่มีมันกุ้งลงไปคลุกในน้ำมันด้วยอ่ะ มันหอมกลิ่นกุ้งอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตามเลยนะ อุ้ยแต่กุ้ง กุ้งแชบ๊วยทอดเกลือดีนะ เอาจริง ฉันว่าหอมกว่าอีกุ้ง กุ้งแม่น้ำใหญ่ๆอีก เพราะฉันว่าการกินกุ้งแม่น้ำใหญ่ๆบางทีเนื้อมันกระด้าง ฉันว่าเนื้ออย่างเงี้ยกุ้งกำลังอร่อย อื้อหือ
ได้ยินเสียง กรึบ
เสียงกัดกุ้งอ่ะ กรอบ กรุบ กรุบ แต่ตัวน้ำจิ้มเขาว่าจะไม่ได้เผ็ดเวอร์นะ กำลังสงสัยว่าใส่สาระแหน่นิดนึง มันมีความหอม มีความเปรี้ยวนำ ไม่ติดหวาน ขอชิมเพียวๆหน่อย อยากรู้รส เปรี้ยว น่าจะมีสะระแหน่ น่าจะมีสะระแหน่ด้วย เดาว่า แล้วสุดท้ายเรามาจบกันที่แกงป่าเนื้อ เนื้อเหมือนเนื้อหมัก มีความนุ่มเด้ง ชอบ และอย่างหนึ่งคือเครื่องแกงชัดมาก แต่เครื่องแกงไม่ได้เผ็ดแบบโดด เผ็ด แล้วค่อยๆร้อน เค็มนัวอีกแล้ว แล้วหอม เครื่องแกงเข้มข้นมากนะ ฉันว่าฉันชอบเครื่องแกงเขาอะขอชิมอีกคำหนึ่ง ฉันว่าเครื่องแกงถึง แล้วก็พวกสมุนไพรถึง จริง ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่กินง่าย อาหารกินง่าย จานใหญ่ มาเธอไม่ต้องสั่งเยอะ เพราะอะไร ไม่หมด ต้องห่อกลับ เธอดูก่อนเนี่ย ฉันกินครบทุกจาน ถามว่าพร่องตรงไหนก่อน พร่องตรงไหนก่อน แต่ว่าอยากจะสรุปว่าจริงๆแม่ช้อยดอยหลวงอะอาหารไทยของที่เนี่ยเขาจะเป็นอาหารไทยที่ค่อนข้างจะจัดจ้าน แต่มีความนัวงงป่ะคือรสจัดเครื่องแกงถึงทุกอย่างถึงหมดแต่จะมีความนัวที่กินง่ายแล้วก็คือใครๆก็กินได้เหมาะกับครอบครัวเอาจริงๆแต่ถ้าเกิดใครไม่กินอาหารไทยแบบจัดจ้านมากเขาก็จะมีอาหารจีนแบบแนวโบราณที่แบบขึ้นอยู่กับแต่ละมณฑลแต่บางเมนูอ่ะพี่ยี่หวาแกก็เหมือนแบบว่าแกเป็นคนเหนือไงแกก็บอกว่าเอาเอาความเป็นเหนือของแกมาปรุงใส่เข้าไปในอาหารจีนบางอย่างเพื่อให้แบบมันคุ้นปากคนไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยบางเมนูเราไม่เคยกินรสแบบนี้เรารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วคืออยากจะให้มาลองคืออันเนี้ยไม่ใช่แค่คุณอาสันติแบบเปิดพิสดารหรือแม่ช้อยนางรำมาการันตีคือเขาทำที่บ้านเขาเองนึกออกปะแล้วกว่าจะผ่านแต่ละเมนูมันไม่ได้ง่ายเพราะพี่ยี่หวาเราได้ฟังแล้วว่ากว่าคุณอาจะผ่านถ้าคุณอาบอกไม่ผ่านห้ามขายจ้านึกออกว่าเพราะฉะนั้นมาลองชิมกันดูแกรับรองว่าไม่น่าจะผิดหวังเพราะว่าก่อนที่จะมาชิมแล้วว่ามีแต่คนแนะนำพี่เกียว่าอร่อยอร่อยอร่อยมาชิมมาชิมมาชิมเมนูนั้นเมนูนี้เมนูนี้เมนูนั้นคือแบบทุกคนบอกเยอะมากและได้มาชิมสมใจอร่อยงั้นขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าทั้งหมดราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปจบเลยวันนี้เป็น vlog สั้นๆพามากินร้านแม่ช้อยดอยหลวงของคุณอาสันติ เศวตวิมลหรือแม่ช้อยนางรำนั่นเองเดี๋ยวขอกินก่อนนะจ๊ะ จริงๆราคาอาหารดีมากนะตอนแรกคิดว่าหุ้ยราคาแบบร้อยกว่าสองร้อยกว่าแต่ดูวัตถุดิบกับจาน portion อ่ะคือใหญ่มากแล้วก็คืออาหารนะรสชาติดีหมดเลยอย่างที่บอกก็คืออยากให้มาลองมาชิมว่าอาสันติแกตั้งใจทำแกเปิดมาสิบห้าปีแล้วนะกับพี่ยี่หวาอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่เมื่อกี้กินเนี่ยรวมที่พี่เกียร์ซื้อกลับด้วย สามพันสามสิบ บาทนี่ซึ่งถ้าเกิดที่ซื้อกลับคือเจ็ดร้อยเพราะซื้อกุ้งแชบ๊วยกุ้งแชบ๊วยอร่อยมากซื้อปลาเค็มผัดมะเขือยาวให้แม่ด้วยแล้วก็มีมีอะไรนะมีอะไรนะมัสมั่นไก่ให้น้องสาวซึ่งของพี่เกียร์เอากลับบ้านเจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นมือนี้ที่เห็นทั้งโต๊ะ สองพันสามร้อย เธอ สองพันสามร้อย ราคาดีมากคือราคาไม่แพงเลยพอชั่นใหญ่กินอิ่มเอาจริงมื้อเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวห่อกลับบ้านกินได้อีกสองมื้อสามมื้อเอาพูดตรงๆงั้นเป็นว่าถ้าเกิดใครแวะมาผ่านแถวแถวนนทบุรีแถวแถวเรียกว่าอะไรนะท่าน้ำนนท์แถวแถวสนามบินน้ำมาถึงซอยเรวดีอยากให้มาลองชิมกับร้านแม่ช้อยดอยหลวงเว้ยแกเพราะว่าเป็นอาหารที่อร่อยคุ้มแล้วก็มีความแบบจัดจ้านเหมาะกับครอบครัวมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารจีนโบราณโอเคถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริ๊งกรุงกริ๊งให้พี่เกียร์ด้วยไปก่อนอันนี้ซื้อกลับบ้านฝากแม่มีกุ้งแชบ๊วยทอดเกลือแล้วก็มีปลาเค็มมะเขือยาวแล้วก็มีมัสมั่นไก่ให้น้องสาวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าได้ของกินกลับบ้านแล้ว